เคลือบเซรามิก ระบบทาและระบบพ่น ติดฟิล์มใสกันรอยรอบคัน ระดับ ที พี เอช และ ที พี ยู Clean Maze Car Detailing
สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Blue Clean Max อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทดลองขับนะครับ Ford ทั้ง สอง คันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Stormtrak ทางซ้ายมือผมครับ แล้วก็ด้านขวานะครับจะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับ Ford อุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เรามีการทดลองขับกันที่ร้านมาลองนะครับอำเภอลับแล วันนี้นะครับก็จะมา test เลยนะครับผมวันนี้ก็คือคันนี้เลยนะครับที่ผมอยากจะมาทดลองขับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็มาทดสอบระบบ ต่างๆของ Next Gen ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะอยู่กับ Ford นะครับตัวนี้อ่า Stormtrak นะครับ สองจุดศูนย์ เครื่องดีเซลนะครับผมอ่าสองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้มากับเกียร์ สิบ speed นะครับ e-shift นะครับ เป็นเกียร์ตัวใหม่ของ Ford นะครับผม แล้วก็จะได้เรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keeping ด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับมาแบบใหม่เลยครับ เป็น Matrix นะครับผมเป็น Adaptive ไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีเปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็จะมีการหลบหลีกของสิ่งกีดขวางด้วยนะครับผม ไฟตัวนี้มาชุดเต็มเลยนะครับผม มีอะไรบ้างคันนี้นะครับ ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับผม รัดด้วยยาง Goodyear นะครับ Territory นะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ เลยนะครับผม เซ็นเซอร์หน้านะครับ สี่ จุดเลยนะครับ พร้อมกล้องรอบคันนะครับ มีกล้องนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ส่วน หลักๆเลยนะครับผมก็ หน้าตาก็คือตัว สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดของ Ford นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Stormtrak นะครับ สี่คูณสอง นะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆตัว สี่คูณสี่ เลยครับ แตกต่างกันที่ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อกับ สอง ล้อนะครับ ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ชุดแต่งมาใหม่หมดเลยนะครับ ไฟที่ผมเรียน ให้ท่านผู้ชมทราบนะครับนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น Performance แอล อี ดี เป็น Matrix นะครับ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ มาเต็มนะครับ กล้อง จะมีตัวนั้น หนึ่ง ตัวเลยนะครับ เป็นตัวบอกอ่าระยะเรื่อง Adaptive Control แล้วก็ Lane Keeping ด้วยนะครับผม มาดูข้างเลย ครับ เป็น badge ของ Bi Turbo นะครับ บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับ เป็น Double Turbo นะครับ มี Turbo สองตัวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ที่จะมีหนึ่ง Turbo เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ล้อของเขานะครับก็จะมาด้วยขอบ ยี่สิบ นะครับนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็มีลูกเล่นนิดนึงนะครับ บ่งบอกว่าเป็นตัว Stormtrak ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงรัดมาด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างมาเลยครับนี่นะครับมีมี badge Stormtrak ตรงนี้นะครับ บันไดขึ้นเป็นพลาสติกแข็งอย่างดีนะครับ แล้วก็ระบบอ่าอ่าเข้ารถนะครับเป็น keyless go นะครับ ก็คือจะมีด้านคู่ด้านหน้านะครับผมไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็นะครับกล้องมองด้านข้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ตัวนี้ Stormtrak นะครับ ก็คือง่ายๆเลย โอเคครับ เรามาอยู่ภายในของตัว Ford Stormtrak นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะออปชันเต็มเลยนะครับ จะเหมือนอตัวรุ่นพี่ของเขาเลยตัว สี่คูณสี่ นะครับ เพราะว่าจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ แตกต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนเนาะผมแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงนะ ก็จะ หน้าจอนะครับมาเป็น Full Digital เลยนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอ Infotainment นะครับเป็นเป็นใหญ่ที่สุดของรุ่นเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมอันนั้นจะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่ก็คือใช้งานได้เกียร์เป็น e paddle shift นะครับผมเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เวลาเราจอดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะครับ พอมาดีนะครับนะครับ พอเราลืมดับรถนะครับเรานะครับมันจะเป็นออโต้ให้เราเลยเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือความดีงามของเกียร์ e-shift นะครับผมนะอันนี้คือเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนตรงคอนโซลนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโหมดขับขี่นะครับ เกียร์ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์เบรกเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับผม ส่วนการตกแต่งด้านข้างนะครับ ก็จะนะครับถ้าใครชอบสไตล์ที่แบบดุดันแบบอเมริกันนิดนึงนะครับ Track เป็นพลาสติกเงานะครับ เป็น piano black นะครับตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบุนุ่มนะครับเป็นพลาสติกบุนุ่มนิดหน่อยเป็นหนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะ โอเคกระจกก็เป็นตัดแสงนะครับ ตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกข้อมูลได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดูง่ายนะครับ เป็น Full Digital ที่แบบอยู่กลางแดดนะครับ แล้วก็เห็นชัดมากเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นอะไร เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เป็นยูริเทนขึ้นมาเนาะแล้วก็มีแบชโลโก้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตนะครับ ด้านซ้ายบ่งบอกอะไร บ่งบอกอถึง Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องการควบคุมเสียงเพลง การรับสายโทรศัพท์เข้าออกนะครับผม แล้วส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น Wireless นะครับผม แล้วก็ส่วนทั่วไปนะครับ ตรงนี้มีไฟไม่มีนะครับผมเพราะว่ารถ รถสไตล์นี้ไม่ต้องการแต่งหน้านะครับแบบ ไม่ต้องแต่งหน้าทาปากแล้วคือไปลุยๆเลยนะครับพวกสายแคมป์สายลุยสาย adventure นะครับก็คือโอ้โหตอบโจทย์มากนะครับผมอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ แต่ขาด ที่ที่ขัดใจผมก็คือตัว paddle shift ตรงนี้นะครับตัว paddle shift นี่จะจะไม่ได้มาในตัว next gen ตัวนี้นะครับแต่จะไปอยู่กับตัว Raptor นะครับเพราะว่า Raptor จะมี paddle shift ตรงนี้นะครับผมโอเคครับแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาหลักสำหรับ ตัว Stormtrak ตัวนี้นะครับเพราะว่าอัตราเร่ง ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย นิวตันเมตรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่แล้วนะครับดุดันไม่ไปตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับตัวนี้กันนะครับว่ามีความดุดัน handling ช่วงล่างนะครับ suspension ของเขาจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามผมไปช่วงหน้าเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ศูนย์ฟอร์ดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้มาทำกิจกรรมบูธที่ร้านมาลองนะคะ วันนี้นำรถมาโชว์ที่ร้านมาลองนะคะ อาจจะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ดาวเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้มาออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรุ่น Stormtrak นะคะ ดาวดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ก็จะอ่าในโชว์รูมเรานะคะ ก็มีรถให้เลือกหลายรุ่นรุ่นเลยนะคะ อ่ารุ่นตัวท็อปก็จะมี Stormtrak Wildtrak นะคะ แล้วก็ Everest นะคะ แล้วก็ Raptor ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ มาทดลองก่อนก็ได้นะคะ อ่ามีโปรโมชั่นดีๆ ให้มาแนะนำนะคะ วันนี้ก็ ดาวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ผมกับเซลอาร์มนะครับจะมาทดสอบขับ
ครับผม
Ford Ranger Stormtrak ตัว ตัว
สี่คูณสองครับ
ตัวสี่คูณสองนะครับผมวันนี้ก็จะให้คุณอาร์มแนะนำในเรื่องอการขับขี่นะครับแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับของรถนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเอกเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงเนาะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ในส่วนของตัวเนี้ยครับถ้าเป็นในส่วนของ Ford ณ ปัจจุบันมันจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับโดยกดปุ่มนี้ หนึ่งทีสังเกตตรงหน้าจอตอนนี้เราอยู่ในโหมดปกตินะครับ
ครับ
จะมีโหมดประหยัด ลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นในส่วนของถนนลื่นนี่จะดีมากถ้าเกิดว่าฝนตกพวงมาลัยมันจะหนักขึ้นกระชับสามารถบังคับทิศทางได้แม่นยำขึ้น อ่าในเรื่องของฝนตกจะไม่มีปัญหาเลยอันนี้เรากลับมาโหมดปกติ
ครับ
ไหนพี่ลองขับโหมดนี้ก่อนครับ
โอเค
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเริ่มเข้าเกียร์เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ข้อดีคือได้จอแสดงผลเป็นสามมิติด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว ผมเป็นผู้ทดสอบขับนะครับ ก็จะเล่าถึง feeling ของอาตัวนี้นะครับว่าระบบการขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจากการออกตัวรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ รู้สึกว่ารถ ไม่ได้ไม่ได้ดูคันใหญ่แล้วอึดอัดเลยนะครับ ออกตัวนี่คือแบบ
แรงขับตั้ง ห้าร้อย นิวตันนะครับ
เราจะให้สังเกตอีกทีในตัวส่วนของตัวเกียร์นะจะเป็น สิบ speed นะครับอัตราทดเกียร์จะชิดกัน
อ่า โอเคครับ
ให้ลองดูครับ
เพราะว่าได้เรื่องความ smooth ในการต่อเกียร์เนาะโอเคครับ
ใช่ครับผม
เราว่าช่วงล่างนะครับ แล้วก็อัตราเร่งของตัวเจ้า Stormtrak ตัว สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันนะครับ ว่าจะมีความรุนแรงมีความ aggressive ขนาดไหนนะครับ แล้วเขาคือเบอร์หนึ่งของกระบะ ในเมืองไทยหรือเปล่าครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเลยนะฮะเส้นด้านหน้านะครับ วันนี้ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ฟอร์ดอุตรดิตถ์นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาลองขับนะครับ แล้วก็ขอบคุณร้านมาลองนะครับ ที่ มีเครื่องดื่มแล้วก็ เป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากมาทานอาหารหรือมาฟังเพลงมาจิบไวน์ครับเบียร์ครับนะครับ ก็มีให้นะครับผมวันนี้เป็นเรื่องในโอกาสพิเศษนะครับ แล้วฟอร์ดอุตรดิตถ์ได้จัดบูธนะ ให้ มีการมาลอง test ขับของ Ford นะครับผมของตัวนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับอ่ามีโปรโมชั่นอะไรไหมหรือว่ามีการ ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเผื่อลูกค้าที่ดูช่องอยู่สนใจอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ครับ ในส่วนของตอนนี้นะถ้าเป็นตัว Stormtrak สี่คูณสอง เรามีแคมเปญพิเศษก็คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีในกรณีที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เป็นแคมเปญมาใหม่นะครับ แต่ถ้าในส่วนของตัวขับ สี่ ตอนนี้เรทดอกเบี้ยอยู่ปกติ แต่มีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ออกกับเราที่ฟอร์ดอุตรดิตถ์ครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันได้ครับ
โอเคครับ เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้า ท่าน ผู้ชมนะครับ หรือว่าเป็น ใครที่กำลังสนใจ Ford นะครับ มาทดลองขับได้ที่ Ford อุตรดิตถ์เลยนะครับผมเจอเซลอาร์มหรือว่าเจอเซลป๊อปนะครับ แนะนำไปได้เลยครับ เพราะว่า เซลเนี่ยเขาค่อนข้างที่อยากจะ เขาเรียกว่าแนะนำสินค้าให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครสะดวกนะครับไปที่
ใช่ครับ
Ford อุตรดิตถ์ได้เลยนะครับ อ่าโอเคเรากลับมาอยู่ที่อ่าหน้าจอของเราเนาะเดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งนะครับนิดนึงว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอ่ารอบต่ำๆเนาะ ว่าห้าร้อยนิวตันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบ สามสิบนะครับจะเริ่มจากตรงนี้นะครับยังไม่สูงถึงร้อยเนาะโอเคหนึ่ง สอง สาม โอเคโอ้ มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วรู้สึกรู้สึกมีเขาเรียกว่าการส่งกำลังของเกียร์ค่อนข้างที่จะ
มาเร็วนะครับ
smooth มากก็คือสิบเกียร์สิบเกียร์ของตัว Ford ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะออกตัว smooth เลยไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ก้าวร้าวถึงขนาดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรกระชากอ่ะถ้าเป็นศัพท์ของเบนซ์ บี เอ็ม อะไรเงี้ยคือแบบกระชากแบบผู้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับเป็นรถครอบครัวแล้วก็ใช้งานทั่วไปนะครับแต่ความรู้สึกของผมมันค่อนข้างที่จะ มีความมีความแบบจากห้าสิบไปเนาะ
ครับพี่
เนาะเซลอาร์มแบบมันจะรู้สึกแบบเอ้ยเริ่มไปเรื่อยๆแต่คือกดคันเร่งไปมันจะรอประมาณสักสองวิ
ใช่ ใช่ครับ
ที่อ่า อี ซี ยู อ่ะมันมันจะส่งกำลังบอกว่าเฮ้ยแต่ก็น่าจะ feeling ไม่น่าจะต่างกันมากแต่สำหรับรถที่เป็น พี พี วี แบบเนี้ย ผมมองว่าเป็นช่วงล่างที่แบบค่อนข้างที่จะขับแล้วมัน feeling ใกล้ๆคล้ายๆแบบรถซีดานรถเก๋งเลยนะฮะมัน มันตอบโจทย์ในเรื่องที่ เราเดินทางมีครอบครัวนะครับผม handling เนี่ยที่ผมสัมผัสเนี่ยก็คือแบบ คือแบบโหเหมือน feel รถเก๋งอันนี้คือเราไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอะไรนะเราไป test รถมาหลายๆยี่ห้อมันมันค่อนข้างที่จะ เป็นจริงอ่ะนะครับผมแล้วก็ Ford ให้ตรงนี้มาดีด้วยแล้วเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับผมสิบ speed เนี่ยเป็น E
อีชิป
E shifter นะครับตัวใหม่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth เลยอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับเวลาเข้าเกียร์ D มาสมมติเรากดปิด ก็คือจะแบบเป็น auto เลื่อนกลับไป อยู่ที่ตรงตำแหน่ง P position เลยนะครับผมก็คือ ดีงามอ่ะนี่คือเทคโนโลยีที่ Ford ให้มานะครับผมถ้าใครนะครับอยากมาดูอยากสัมผัสเหมือนผมนะครับไปที่ Ford อุตรดิตถ์นะครับไปเจอน้องอาร์มนะครับแล้วก็น้องป๊อปนะครับหรือว่าจะเจอเซลล์คนไหนก็แล้วแต่นะครับผม ไปขอลองขับได้เลยนะครับถ้าสนใจตัวไหนนะครับก็รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในสคริปต์นะครับผม
โอเคครับ ผมก็จะสรุปนะครับ Ford ตัว Ranger นะครับ ตัว Stormtrak สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ สามารถใช้ในการเอ่ออเนกประสงค์ได้ทุกอย่างเลยครับ มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับทีมงานนะครับ แล้วก็ Ford อุตรดิตถ์ร้านมาลองก็ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ สวัสดีครับผม